ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ เรามา ท่องเที่ยวกันในป่านะครับผม วันนี้เปลี่ยนจากตกปลาครับตกปลาชิวๆครับมา ทำภารกิจ ครับผม สินเชื่อครับสินเชื่อต้องบุกบันครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ว่าสินเชื่อเขาทำงานกันยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอติดตามกันครับ ดูครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาทวี นาทวีนะครับ อ่านี่ตำบลท่าประดูครับผม โอเคตอนนี้เราจะไปตามหาลูกค้าครับ บรรยากาศในการตามหาลูกค้าครับ ตำบลท่าประดูครับกำลังจะไป หมู่ที่หกครับ หมู่ที่หกตำบลท่าประดูนะครับ ถามว่ารู้จักไหมตอนนี้ก็ ไม่ได้รู้จักครับ ก็มาแค่เดาครับ อ่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับว่าจะเลี้ยวหรือว่าไปไหนครับ ตรงนี้หมู่สามครับผม น่าจะไปทางนี้ครับผม เดี๋ยวรอเจอกันครับอ่าครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรา รู้จุดหมายแล้วครับหมู่ที่หกครับตอนนี้ตำบลท่าประดูเข้ามาได้แล้วครับ นี่บรรยากาศครับหมู่ที่หกครับเพื่อนๆอ่าสินเชื่ออย่างเราต้อง ลำบากกันหน่อยครับไม่ได้ทำงานแบบง่ายๆแล้วก็ได้ตังค์แบบง่ายๆครับ อ่า ต้องดูกันไปครับว่าจะเจอลูกค้าหรือไม่ครับ เราต้องดูว่าลูกค้าแต่ละคน แบบไหนอีกครับนิสัยใจคอเป็นยังไง สินเชื่อที่มาตามนิสัยใจคอเป็นยังไง โหดหรือไม่โหดก็คอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวนะ ครับจะถึงจุดหมายแล้วครับผม อ่า นี่ป้ายครับ ห้ามรถบุคคลภายนอก รถเร่ขายของทุกชนิดและรถรับส่งพัสดุเข้ามาในชุมชนเด็ดขาดนะครับ โอเคเป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่ดีมากครับ กว่าจะถึงครับ ครับผม ตอนนี้กำลังไปบ้านลูกค้าครับผม โอเคครับ อามิโนะมากูวิง โอเคครับ นี่ ดูดูครับ สินเชื่อไม่ได้ทำงานแบบสบายๆนะครับ ดูทางครับนะนะ
ผมลงยูทูบเราเรื่องขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ครับ นี่วันนี้ ดูบรรยากาศครับผม สินเชื่อต้องเดินเข้ามานะครับ
เดี๋ยวขึ้นดึกลาแล้วผม ไม่คุยเขาไม่เป็นนะ
เจอบ้านหลังแรกครับ
เดี๋ยวบ้านมาแล้วครับ
นี่
เดี๋ยวบ้านมาแล้ว
<laughs> นี่ นี่ครับ ผลไม้เยอะครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับตอนนี้ ลูกอะไรแล้วกับการ
ลูกน้อยนา
น้อยนา
น้อยนาให้อยากวางเมียของบ้านบ้านไม่มี คนสมมติมาจากไหนล่ะนี่นี่
ครับผม สีสุกครับผม
ฮะ
สีสุกครับ
ที่ลูก รถเตียงเตียงโน่ตามรถ
ต้นทุเรียนครับทุเรียน ครับผมหน้าที่สีสุกครับตอนนี้ คอยดูครับมีคนอยู่บ้านไหมนะครับผม เจอบ้านลูกค้าแล้วครับ นี่บ้านลูกค้าครับ เดี๋ยวขอเรียกเจ้าของบ้านก่อนนะครับ กาครับ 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 กาสวัสดีครับผม กาสวัสดีครับ สงสัยไม่มีคนอยู่ครับผม อืม บอนสีครับบ้านๆครับ โอเคนี่บรรยากาศรอบๆนะครับผม ก็สรุปงานครับ งานของสินเชื่อครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับผม อ่าก็วันนี้ก็มาเจอ เจอบ้านเจ้าของบ้านครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ครับไปเก็บยางหรือว่าไปตัดยางเนี่ยครับ อ่าตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จครับยังไม่กลับมา ก็ เสร็จภารกิจงานของวันนี้ อีกหนึ่งงานก็ ฝาก นะนะ เพื่อนๆที่ชอบนะครับช่วยกด subscribe ช่วยกดติดตามให้กับสินเชื่อด้วยนะครับผม สินเชื่อหน้าไม่โหดครับ รับภาระครับ ภาระเยอะครับตอนนี้ ตกปลาชิวๆก็หยุดไปก่อนครับขอทำงานไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อ่านี่ครับเจอลูกที่สุกแล้วครับ มา คนละกิ้งกันเต้นเดี๋ยวมันดึงกิ้งกันเออ
มันต้อง โกโก้ เสียสันปะ
มาเพียวเองมา
วันแข้งล่ะ
อืมลุด <laughs> ลุดต่างวันเร็ว
อ่าทุกเลยนะ หวานนี่อ่าด้วยหวาน
อืม นี่ครับผม นี่นี่เจ้าของบ้านครับโอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
เอาละเอาละ
อ่า นะครับ นี่ลูกอะไรครับ หน่อยนาใช่ไหมครับไอ้นะหน่อยหนัง
น้อยนา น้อยนามาเฟืองมาไฟ
ไม่นี่เหรอ
อืมเอาถึงอย่าอย่าทุ่งเลยแต่เดี๋ยวมันลื่น
รับ